เราเห็นต้นมันสำปะหลังของเราเรารู้สึกยังไง
ดีใจครับแต่ว่า ผมว่าสิฉีด ห่างกันเป็นอาทิตย์ผมเลยบ่กล้าฉีด
นี่
มันผมอยากมันงามโพดมันตูนโพดจังซี่นะผมเลยสิห่างเป็น
<laughs>
อีกจักเดือนหนึงจังซี่จักสิฉีดจังซี่นะครับ
แล้วถามตรงๆเลยครับพอไปจากตรงนี้ใส่ปุ๋ยไปหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่ใส่
ยังไม่ใส่เลย
คิดว่าจะใส่ไหม
ไม่ครับถ้าถ้าอย่างนี้ผมใส่ไม่ได้แล้ว
<laughs>
ผมมาเจอหัวมันอย่างนี้ผมใส่ไม่ได้แล้วผมเห็นหัวมันนี่
เออ
ครับใหญ่ครับ
นะ อ่าโอเคแล้วประหยัดไหมประหยัดไหม
ประหยัดครับประหยัด
ประหยัดมากเลยนะ
ครับ
อ่านะครับ
ถ้าตามตามหลักมันหันแม่นสองเดือนคือสามเดือนยังไงก็บ่เกินนี่ครับ
อื
ถ้าบ่ใส่ปลูกธรรมดา
ม แต่นี่มันมาแบบอย่างนี้เลยนะนี่นะครับเขาเรียกว่าอย่างนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับโอ้สุดยอด
ประหลาดใจมากเลยครับเพราะว่าผมมาดูตั้งแต่ตอนสองเดือนเห็นแล้วว่ามีรอยดินแยกแต่ตอนนี้นี้เป็นเดือนที่สามนะถือว่า
อืม เดือนที่สามเองเหรอ
Amazing มากเลยฮะ
อืมเดือนที่สามนะครับแค่เดือนที่สามเป็นไงครับโอ้โหพี่คิด present หน่อย present หน่อย
ถือถือว่าหัวใหญ่มากเลยครับแล้วก็ต้องชื่นชมพ่อเขาที่ว่าเขาปฏิบัติตามขั้นตอนการปลูกตั้งแต่แรก
อืม อืม
นะฮะตั้งแต่การใช้โฟซอยในการปรับสภาพดิน
ครับ
นะครับแล้วก็แช่ท่อนพันธุ์
อืม
นะครับแช่ท่อนพันธุ์แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้บูสเตอร์กับโฟทีฉีดอย่างต่อเนื่อง
อืม อืม ครับ
ปัจจุบันนี้ใส่ระเบิดหัวไปแล้วหนึ่งครั้ง
โอ
นะครับผม้
ระเบิดหัวไปแล้วหนึ่งครั้ง
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้พ่อเห็นแล้วว่า จะใส่
อันนั้นก็
ระเบิดหัวอีก
จับเด็กคือว่าปาดใส่
นะครับ ชาวบ้านที่เห็นเนี่ยมาชื่นชมแล้วบอกว่าใส่ปุ๋ยอีกใส่ปุ๋ยอีกพ่อบอกว่าไม่ใส่แล้ว
เดี๋ยวคุยกับเพิ่นกันนี่
นะครับก็กล่าวว่าหลังจากนี้ก็จะใช้ระเบิดหัวเป็นครั้งที่สองและครั้งที่สาม
อืม
ครับ
โอ ทรี นวัตกรรมสารเสริมประสิทธิภาพเพื่อพืชพันธุ์ทุกชนิด ช่วยปรับสภาพดินทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแผ่ขยายได้ไว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พลังอีออนของ โฟร์ทรี มีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนาโนถึง ห้า เท่า สามารถซึมผ่านใบ ลำต้น และทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งนาที ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโมเลกุลของพืช คืนสภาพความสมดุลของพืชให้กลับสู่สายพันธุ์เดิม ปัญหาแมลงและศัตรูพืชจะหมดไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นน้ำเลี้ยงในช่วงที่สารอาหารของพืชซึมเข้าสู่ท่อลำเลียง โฟร์ทรี เป็นนวัตกรรมใหม่ สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติ ได้แก่ กรดฮิวมิก กรดฟีโนลิก กรดซิตริก กรดอะมิโน และสารสกัด X Factor สุดยอดนวัตกรรมใหม่ของวงการ ลิขสิทธิ์เฉพาะของ เอ โฟร์ เอส ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืช สร้างความพร้อมในการออกดอกออกผล ป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผล เพิ่มขนาดของผลให้เติบโตจนสุดสายพันธุ์ พืชพันธุ์ของท่านจะออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทอง โฟร์ทรี เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร